อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีจ้า มาถึงบาห์เรนนะคะ ประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลทั้งเพเลยนะคะ นี่ก็เป็นช่วงวันเย็นๆแล้วนะคะ ประมาณตี 5เหลือแล้วนะป้าป้าก็พาพวกเรามาเที่ยวเลกันแค่บ้านนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้ามาวันเที่ยงนี่ไม่ต้องแล้งเลยว่าร้อนมากๆเลยนะคะ ออกมาไม่ได้จากบ้านนะ ตีน้อยเขาก็ดีใจมากเลยนะคะ มาเฮ็ดเลครั้งแรกเลยจ้าพี่น้องจ้ามาถึงปุ๊บก็ได้ลงน้ำเลแล้วแหละจ้าเนาะ
有没有刺儿啊？
คุณแม่ก็ตกใจแล้วนี่เพราะว่าอยู่เมืองไทยนะคะ บ้านก็อยู่แค่ริมเลเลยนะ อยู่จังหวัดกระบี่นะคะ ถึงกาพอมาอยู่บาห์เรนก็คือเลจังเพเลยจ้าพี่น้องจ้าอาหารทะเลนี่แบบว่าถูกมากๆเลยนะคะ แต่นี่ก็แบบว่าเห็นดูลูกๆแล้วนะเพราะว่าอยู่ประเทศจีนมันเป็นประเทศเมืองหนาวนะคะถึงกาบาห์เรนมันเป็นทะเลทรายเมืองร้อนนะคะ ถึงว่ามีเลแต่ว่าอากาศก็ร้อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าความร้อนอยู่ที่ประมาณ40-50องศาเลยโบลูกๆเขาก็ย้ายมาจากประเทศจีนนะคะถึงก็ตีน้อยก็เกิดที่ประเทศจีนนะ ย้ายมาอยู่ประเทศเมืองร้อนแบบนี้ลูกๆก็ต้องแบบว่าปรับตัวกันไม่หมดเลยนะบาห์เรนเขาจะใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาอาหรับในการสื่อสารทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนโบเรานี่ก็แล่งภาษาจีนมาตั้งแต่อยู่จีนแล้วนะ ก็ต้องมาปรับตัวกันไม่กันทั้งหมดเลยค่ะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ มาเรียนภาษาอังกฤษกันไม่หลาวจ้าพี่น้องจ้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ พี่น้องจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะนำคลิปดีๆ มาให้เป็นเพื่อนได้แลกกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า